สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องเงิน เรื่องที่ทุกคนต้องใช้แต่ไม่ใช่ทุกคนเข้าใจ หลายคนทำงานหนักขึ้นทุกปีแต่เงิน ก็ยังไม่พอรายจ่ายเพิ่มขึ้นโอกาสลดลง และความเครียดก็เพิ่มขึ้นทุกวัน ปัญหาอาจไม่ใช่ว่า เราทำงานไม่พอ แต่คือเรายังไม่เข้าใจวิธีที่เงินทำงาน ในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ผมจะเล่าสามหลักคิดเรื่องเงินที่คนรวยเข้าใจแต่หลายคนไม่เคยถูกสอน และถ้าคุณเข้าใจมันจะเปลี่ยนเส้นทางการเงินของคุณทั้งชีวิต คนจำนวนมากบอกว่า ผมอยากมีเงินเยอะๆ แต่ไม่รู้ว่าอยากมีไปทำอะไร ความจริงคือคนที่สร้างรายได้ได้มากที่สุด ไม่ได้เริ่มจากเป้าหมายคือ อยากรวย แต่พวกเขาเริ่มจากคำถามว่า ฉันอยากมีชีวิตแบบไหน แล้วเงินกลายเป็นเครื่องมือสำหรับซื้ออิสระ ให้ตัวเองซื้อเวลาซื้อโอกาสซื้อทางเลือกในชีวิต ลองถามตัวเองตอนนี้ว่าถ้ามีรายได้เพิ่มขึ้นสองเท่า คุณจะเอาเงินนั้นไปสร้างอะไรให้ตัวเอง คนรวยคิดแบบนี้และนี่คือ mindset แรกที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง เวลาพูดถึงคำว่าหนี้หลายคนรู้สึกกลัวทันทีเพราะถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่านี่คือสิ่งอันตราย แต่สำหรับคนรวยนี่คือเครื่องมือทางการเงิน พวกเขาไม่ถามว่าต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่ แต่ถามว่าหนี้นี้ช่วยสร้างรายได้เพิ่มไหมหนี้ดีคือหนี้ที่ทำให้เงินโตเช่น การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ซื้อเครื่องมือทำกินลงเรียนเพิ่มทักษะหนี้ไม่ดีคือหนี้ที่ลดมูลค่าลงอย่างรถใหม่ โทรศัพท์ใหม่ของฟุ่มเฟือยจำง่ายๆแบบนี้ครับหนี้ที่สร้างรายได้ใช้ได้หนี้ที่สร้างภาระเลี่ยงเข้าไว้ ถ้าคุณเข้าใจความต่างระหว่างสองอย่างนี้ คุณจะเริ่มใช้หนี้เป็นเครื่องมือ แทนที่จะกลัวมันไปตลอดชีวิต อีกสิ่งที่ต่างกันมากระหว่างคนจนกับคนรวยคือวิธีใช้เวลา หลายคนทำงานแลกเวลาไปทำงาน ได้เงินหยุดงาน ไม่ได้เงินชีวิตก็วนแบบนี้ทุกเดือน แต่คนรวยคิดแบบนี้ทำครั้งเดียวได้เงินตลอด พวกเขาสร้างระบบทำเงิน แทนการใช้แรงเช่นคอนเทนต์ที่สร้างรายได้ต่อเนื่อง ความรู้ที่ขายซ้ำได้ระบบการขายออนไลน์ หรือการใช้ เอ ไอ ช่วยงานซ้ำๆ เอ ไอ เขียนสคริปต์ให้ได้ เอ ไอ ตัดต่อให้ได้ เอ ไอ ช่วยงานที่กินเวลาให้หมด และเมื่อเวลาเหลือเขาก็เอาเวลาไปสร้างโอกาสใหม่ๆเพิ่มอีก ในยุคนี้ใครใช้เวลาเป็นคนคนนั้น จะชนะเกมการเงินเร็วกว่าใคร คุณเคยสังเกตไหมครับว่าบางคนได้เงินเยอะแต่แป๊บเดียว ก็หมดแต่บางคนได้เงินน้อย แต่ชีวิตก็โตขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันไม่ใช่จำนวนเงิน แต่มันคือระบบจัดการเงิน คนที่ดูแลเงินเป็นที่จะมีสิ่งเหล่านี้บันทึกรายรับรายจ่ายแบ่งเงิน ลงทุน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีเงินสำรองฉุกเฉินวางแผนการเงินล่วงหน้าเพิ่มทักษะใหม่ทุกปี เงินไม่เคยหายมันแค่ ย้ายจากคนที่ไม่มีระบบไปหาคนที่มีระบบ และคุณก็สามารถเริ่มสร้างระบบนั้นได้ตั้งแต่วันนี้ วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องรวยไม่ต้องมีเงินก้อนไม่ต้องเริ่มจากจุดที่สมบูรณ์แบบ คุณแค่ต้องเริ่มต้นจากวิธีคิดที่ถูกต้อง เพราะ mindset คือหลักฐานของทุกความสำเร็จทางการเงิน ถ้าคุณอยากมีเงินมากขึ้น คุณต้องรู้จักเงินมากขึ้น ใช้มันอย่างฉลาดขึ้น และสร้างระบบที่ช่วยให้เงินเติบโตได้เอง นี่คือยุคที่ทุกคนเริ่มได้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่จุดไหนก็ตาม Zero two Possible เปลี่ยนความคิดวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นในทุกวันต่อจากนี้